ตกปลานะครับ ไหนมันได้ไหมเนี่ยมันสวบไหม
มัน ใช้เวลามันจะหาโมงเลย เดี๋ยวมันขึ้นแม่มันหยัง ให้ขึ้นมันอยู่
โอ้ยโยนไปฝั่งนู้นบ้างสิลูก
ก็คงสายไปทำสายให้หนึ่งแล้ว
น้องขยับไปอีกนิดนึง ขยับไปตรงไอ้สีน่ะ
มันแดดต้องหันที่ไปกว่าพุ่นนี่บัดนี้
โอ
โอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ตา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 
้ พอด
ไปไม่ได้ไกลหรอกค่ะแม่น้องไม่ถนัด
มันบ่ถนัด
ไม่ถนัดเหรอ มันจะเกี่ยวต้นไม้
ของ น้ำ
ต้นไม้ ต้นไม้ยกขึ้น ยกขึ้น เกี่ยวหรือยัง อ่ะ เอาเอาขึ้นหมุนขึ้น
หมุนหมุนหมุน
หมุนขึ้น
นับมาพี่มองเก้าพี่น่ะ มาพี่ต้องยุ่งให้น้ำนี่เร็วๆยุ่งน้ำขาวนี่แม่นไล่ไล่ไล่ไปหาปลามันเลย
ปลาไม่ได้แต่ใจรัก
แต่พ่อมันต้องสวมมาละ
เออเออเออ
เบิ้งเบิ้ง
เบิ่งยังเบิ่งยัง
มันเป็นอย่างลูก
หัวแบนแล้วหัวแบนแล้วนี่
อ๋อกบแบน
เป็นอย่างคือหัวแบนอีพอ
แต่ขู่บ่ทันมัน